ต่อไปปัญหาที่สองที่นำมาแสดงนะครับก็จะนำมา จากวรรคอื่นต่อไปนะก็นำมาไม่หมดอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับก็เรื่องที่ยกมาก็อาจจะไม่ตรงใจบางท่านนะถ้าไม่ตรงใจก็ลองไปอ่านเองเพิ่มเติมนะครับนะก็ที่ผมยกมาวันนี้ก็ ปรินามิตวรรคที่สามเรื่องที่หกนะครับ ปิณฑปาตะมหพละปัญหานะครับผมก็จะข้ามไป วรรคที่สี่ต่อไปนะครับ สัพพัญญุตญาณวรรคนะครับวรรคที่ว่าด้วยเรื่องพระสัพพัญญุตญาณนะครับจะขอยกเรื่องที่หนึ่งมาก่อนเลยอิทธิกัมมวิปากปัญหานะครับนะปัญหาว่าด้วยเรื่อง อิทธิกับกรรมวิบากนี่อันไหน เก่งกว่ากันหรือว่าอันไหนครอบงำกันนะอันนี้ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆสำหรับบางท่านนะโดยเฉพาะเรื่องท่าน พระมหาโมคคัลลานะมีการพูดถึงบ่อยๆไหนบอกมีฤทธิ์เยอะทำไมไม่เหาะหนีไปหรือว่าพระพุทธเจ้าก็มีฤทธิ์เยอะ รู้อะไรไปหมดเลยมีสัพพัญญุตญาณทำไมยังนั่งให้เขาด่าอยู่หรือว่า ไม่รู้หรือมาที่นี่จะมีคนจ้างคนมาด่าทั้งเมืองเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะก็คนศึกษาเนี่ยถ้าจะศึกษาเพื่อถกเถียงมันก็เถียงได้หมดทุกเรื่องนะอันนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นปัญหาที่มีเงื่อนงำ มีเงื่อนสองเงื่อนนะมี ต้อง อธิบายเงื่อนไขเหตุผลต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้จะยก อิทธิกรรมวิปากปัญหามาให้ทุกท่านได้ศึกษาร่วมกันนะครับเราก็มาศึกษาร่วมกัน ก็เป็น วรรคที่สี่นะครับเป็นปัญหาที่หนึ่งเลยในวรรคที่สี่ชื่อ อิทธิกัมมวิปากปัญโหปัญหาว่าด้วยเรื่อง อิทธิฤทธิ์นะแล้วก็กรรมวิบากเนี่ย อันไหนที่มาก่อนกันหรือว่าให้ผลกว่ากันหรือว่าครอบงำกันและกันห้ามคนอื่นได้ อิทธิเนี่ยห้ามกรรมวิบากได้หรือว่ากรรมวิบากห้ามอิทธิได้นะอันไหนห้ามอันไหนอันไหนกักอันไหนได้อะไรประมาณนี้นะครับ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามพันเตนาคเสนะภาสิตัมเปตังภควตา ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญพระดำรัสนี้อันพระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้แล้วว่าเอตดักขังภิกขเวมะมะ สาวกานังภิกขูนังอิทธิมันตานังยะดิดังมหาโมคคัลลาโนติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาภิกษุทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ในบรรดาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเราผู้มีฤทธิ์เนี่ย ผู้ที่เป็นเอตทัคคะในเรื่องนี้ในเรื่องฤทธิ์เนี่ยเอตะเอตังอัคคังเนี่ยก็คือพระมหาโมคคัลลานะซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย เลิศทางด้านมีฤทธิ์นะครับอันนี้เป็นพระบาลีในอังคุตตรนิกายเอกกนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะครับอันนี้ก็ เรียกว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วจะอ่านเมณฑกปัญหาได้สนุกดีก็คือ ต้องรู้เนื้อความในพระไตรปิฎกว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน <laughs> ตรงนั้นเขาพูดอย่างนั้นตรงนี้เขาพูดอย่างนี้จะได้ตามทันนะครับ อันนี้ก็หลายท่านก็รู้อยู่แล้วเรื่องท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นเอตทัคคะทางด้านมีฤทธิ์มาก ปุณจะกิระโส ละคุเลหิปริโปทิโต พินนะสีโส สันจุนนิตะ สันจุนนิตัตถิมังสะธมะ นิชินนะปริคัตโตปรินิพุโต แล้วก็ท่านพระโมคคัลลานะนี่เองนะก็เป็นผู้ที่ถูกพวกโจรทั้งหลาย ทุบด้วยไม้ค้อนนะเป็นผู้ที่ถูกโจรทุบนะอันนี้ปริโปทิโตถูกทุบ ละคุเลหิด้วยค้อนนะ ด้วยไม้นะ นะแล้วพอทุบเรียบร้อยก็พินนาสีโสมีศีรษะแตกเลือดไหลอาบเลยนะครับนะแล้วก็ส่วนอื่นๆของท่านนะ แตกเต็มไปหมดเลยทั้งอัฐิกระดูกพังมังสะ เนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นต่างๆนะแหลกละเอียดเลยเป็นจุน สันจุนนิตะก็คือแตกแหลกเป็นจุนเลยนะร่างกายก็ฉีกขาดปรินิพพานนะอันนี้ก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆก็เอามาเล่ากันนะส่วนใหญ่ก็จะเอามาเล่ากันเพื่อบอกบุพกรรมของท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าในคราวหนึ่งท่านเคยไปทำร้ายบิดามารดาแล้วก็ด้วย กรรมนั้นท่านก็ตกนรกไปเสวย ผลกรรมจน แม้จะขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้วก็วิบากแห่งกรรมเนี่ยเศษของกรรมก็ยัง ตามมาทำให้ท่านตายเป็นร้อยๆชาติเลยตอนนี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ถูกพวก โจรหรือว่าพวกนักเลงเนี่ย ใช้ไม้ค้อนตีตีด้วยไม้ค้อน ศีรษะแตกนะคนมีฤทธิ์เยอะก็ศีรษะแตกได้เหมือนกันนะครับนะก็ แล้วก็กระดูกเนื้อเส้นเอ็นแหลกละเอียดร่างกายฉีกขาดแล้วก็ปรินิพพานด้วยอาพาธอันนี้แหละประมาณนี้นะครับ ยะติพันเตนาคเสนะเถโร มหาโมคคัลลาโนอิทธิยา โกติงคโตข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญถ้าหากว่า พระ เถระนามว่ามหาโมคคัลลานะถึงที่สุดแห่งฤทธิ์ เตนะหิ ละคุเลหิโปธิโตปรินิพุโตติยังวจนังคำใดที่กล่าวเอาไว้ว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ถูก พวกนักเลงตีด้วยไม้ค้อน ตีด้วยไม้ทั้งหลายแล้วก็ปรินิพพานคำใดที่กล่าวไว้อย่างนี้ตังมิจฉาคำนั้นก็ผิดละสิเพราะว่าท่านถึง ที่สุดแห่งฤทธิ์ท่านมีฤทธิ์เยอะจะถูกทุบ ง่ายๆได้ยังไงศีรษะแตกเลยกระดูกเนื้อเส้นเอ็นแหลกละเอียดเลยคำนั้นก็ต้องผิดว่าอย่างนั้น ยะดิ ละคุเลหิปริโปธิโตปรินิพพุโตถ้าหากว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะ ถูก พวกนักเลงทุบด้วยท่อนไม้แล้วก็ปรินิพพาน ถ้าหากเป็นอีกข้างหนึ่ง เตนะหิอิทธิยาโกติงคโตติตัมปิวจนังมิจฉาแม้คำนั้นว่าพระเถระนั้นเป็นผู้ถึงที่สุด แห่งฤทธิ์ดังนี้คำนั้นก็ต้องผิดเช่นเดียวกัน กิงนะสมัตโถอิทธิยาอัตโน อุปคาตังอัปปะนยิตุง พระเถระนั้นเป็นผู้ไม่สามารถเพื่อที่จะยกตนออกไป จากการถูกทำร้ายด้วยฤทธิ์หรือนะไม่อาจจะยกตัวเองเหาะออกไป เหาะออกไปไม่ได้เลยหรือนะสเดวกัสสะโลกัสสะปฏิสรนังภวิตุงอรโหติเพราะว่าท่านเป็นผู้สมควรเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งของชาวโลก กับด้วยทั้งเทวโลกนะพวกเราก็ พึ่งท่านอยู่ท่านก็น่าจะเหาะได้หน่อย <laughs> นี่นี่ท่านเล่นมาโดนทุบซะเองแล้วพวกเราจะเหลือหรืออะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็คิดไปเรื่อยนะอันนี้ก็เหมือนแต่ถามแทนพวกปรวาทีพวกที่เขาเรียนธรรมะบางทีเขาก็ไม่ได้เลื่อมใสก็มีนะบางคนนะบางคนก็เรียนแบบคิดมากก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันก็ถามแทนนะอย่างนี้ อุอยัมปิอุปโตโกติโกปัญโหตวานุปปโต ปัญหาที่มีเงื่อนสองเงื่อนแม้นี้ได้ตกมาถึงท่านแล้วนะครับเนี่ยโกติโกนี่ก็คือมีสองเงื่อนเอ๊ะมันถ้าเป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งมันก็ผิดถ้าเป็นอีกอันหนึ่งอันหนึ่งมันก็ผิดเอ๊ะมันยังไงนะอย่างนี้นะครับ โสตยานิบบาหิตโปปัญหานั้นอันท่านอันพระคุณเจ้า ขอได้โปรดช่วยชำระหรือว่าช่วยคลี่คลายปัญหาอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง ฤทธิ์กับเรื่องกรรมวิบากนั่นเองท่าน พระมหาโมคคัลลานะนี้ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องท่านมีฤทธิ์มากและพระพุทธเจ้าก็ยกย่องเป็นเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านผู้มีฤทธิ์แต่ว่าตามเรื่องก็มีอยู่ว่า ท่านนั้นถูกพวกนักเลงหรือพวกโจรนั่นแหละนะทุบตีด้วยท่อนไม้จนศีรษะแตกกระดูกเนื้อเอ็นแหลกละเอียดร่างกายฉีกขาดแล้วก็ พวกนั้นก็เอาไปโยน ทิ้งนะ ท่านพระ โมคคัลลานะท่านก็ประสานกระดูกไปลาพระพุทธเจ้าแล้วก็ปรินิพพานด้วยอาพาธอันนี้แหละอย่างนี้นะครับ เอ๊ะมันยังไงทำนองนี้ ก็ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็ตอบไปตามลำดับนะทุกท่านก็สามารถ เอาคำตอบหรือว่า เหตุผลตามนี้ไปอธิบายได้ถ้าเกิดมีคนสงสัยนะอย่างนี้นะครับ ภาสิตัมเปตังมหาราชภควตาดูก่อนมหาบพิตร แม้คำนี้อันพระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้แล้วว่าเอตทัคคังภิกขเว มัมมะสาวกานังภิกขุนังอิทธิมันตานังยะดิดังมหาโมคคัลลาโนติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในบรรดา ภิกษุผู้เป็นสาวกของเราผู้มีฤทธิ์ ทั้งหลายเนี่ยมีฤทธิ์เยอะมากเลยสาวกของเราเนี่ย พระโมคคัลลานะนี้เป็นเลิศในเรื่องนี้เป็นเอตทัคคะเป็นอัคคะในเรื่องนี้ ยัสมาจะมหาโมคคัลลาโน ละคุละหโตปรินิพพุโตและ ท่านพระมหาโมคคัลลานะถูก พวกโจร ฆ่าด้วยท่อนไม้ปรินิพพานนะอย่างนี้นะก็ถูกแล้วแต่ว่าตัญจะปนะ กัมมาทิคหิเตนะ แต่ว่าการที่ท่านมรณภาพหรือตาย ปรินิพพานเพราะถูก พวกนักเลงพวกโจรทุบด้วยท่อนไม้จน ศีรษะแตกเลือดไหลกระดูกแตกละเอียดนั้นเพราะว่ากรรม ได้ยึดถือเอาไว้เพราะเป็นการยึดถือหรือว่ายึดเหตุยึดเรื่องนั้นๆมาจากกรรม กรรมะก็คือกรรมอธิคหิตะก็คือที่เกิดเรื่องนั้นขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับฤทธิ์หรอกคือฤทธิ์ไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสฤทธิ์เข้ามาไม่ถึง ใครทำเรื่องนั้นหรือล็อกเรื่องนั้นเอาไว้ก็คือกรรมล็อกเรื่องนั้นขึ้นมานะเพราะเรื่องนั้นเกิดขึ้นเพราะความยึดถือแห่งกรรมก็คือเพราะกรรมมันล็อกเรื่องนั้นไว้นั่นเองนะกรรมมา ทิคหิเตนะนะเพราะ กรรมได้ โอกาสแบบนั้นหรือว่า เหตุการณ์อันนั้นเกิดจากกรรมล็อกเอาไว้พวก สิ่งอื่นๆก็มาช่วยไม่ได้เพราะว่าเป็นโอกาสแห่งกรรมซะแล้วประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มาจากคำว่ากรรมะ บวก อธิคหิตะนะอธิคหิตะนะอธิคหิตะก็คือ พวกที่มาล็อกมาถือเอาไว้มาสร้างโอกาสของตัวเอง นะมาเป็นโอกาส คนอื่นๆก็เลยไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับกรรม ทำโอกาสนี้หรือว่ากรรมมาฉกฉวยโอกาสนี้ ทำเหตุการณ์นี้ขึ้นมาส่วนฤทธิ์ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้มาทำกับเขาเลยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบนั่นเองนะฉะนั้นเราก็จำตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับก็คือกัมมาทิคหิเตนะเพราะ การยึดถือโอกาสนี้ของกรรมนะยึดถือเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของกรรมโดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับฤทธิ์ ไม่เกี่ยวกับคนนั้นคนนี้คือคนอื่นมาช่วยไม่ได้เลยเพราะกรรมเขาล็อกไว้แล้วนั่นเองเป็นโอกาสแห่งกรรมนะครับอันนี้ก็ ท่านพระอรหันต์นาคเสนตอบพระเจ้ามิลินเขาก็ไม่ยอมเขาก็ถามต่อไป นนุพันเตนาคเสนะอิทธิมโตอิทธิ วิสโยติกัมมวิปาโกติดเวอจินติยา ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ อิทธิวิสัย แห่งผู้มีฤทธิ์ก็ดี กรรมวิบากคือวิบากแห่งกรรมก็ดีทั้งสองอย่างต่างก็เป็นอจินไตยเหมือนกันนะดเวอจินติยา นะอจินไตยอจินไตยมีสี่นะนะก็ อิทธิวิสัยเนี่ยอิทธิวิสัยหรือฌานวิสัยของผู้มีฤทธิ์กับกรรมวิบากเนี่ยทั้งสองอย่างก็เป็นอจินไตยเหมือนกันเลยอจินติเยนะอจินติยังอปนยิตบัง อจินไตยไม่อาจจะยกออกได้ด้วยอจินไตยหรือนะไม่อจินไตยไม่อาจจะช่วยอจินไตยได้เลยครับว่างั้นนะอจินไตยมีสี่ก็มี พุทธวิสัย ฌานวิสัยกรรมวิบากแล้วก็โลกจินตาอันนี้พูดสองอันก็คือ อิทธิกับกรรมวิบากนะสองอันนี้ไม่อาจจะนำอีกอันหนึ่งออกไปได้เลยครับว่างั้น ยะถานามะพันเตเกจิพละกามากปิเถนะกปิถังโปเถนติ ข้าแต่ท่านผู้เจริญอุปมาเหมือนกับว่าบุคคลเนี่ยนะ สอย สิ่งหนึ่งด้วยกิ่งของอันหนึ่งนะบุคคลผู้ต้องการผลไม้นะต้องการผลไม้นะครับก็ สอยเลยสอยผลไม้นะด้วยกิ่งของผลไม้นั่นแหละด้วยกิ่งของไม้นั่นแหละเช่น กะปิกะปินี่ก็คือ ผลมะขวิดต้นมะขวิดนะต้องการ ผลมะขวิดนะก็ใช้ กิ่งมะขวิด สอยผลมะขวิดนะอย่างนี้หรือมะม่วงอัมพะนี่เรารู้จักดีหน่อยมะขวิดบางท่านอาจจะไม่รู้จักอัมเพนะอัมพังโปเถนติสอยซึ่งผลมะม่วงด้วยไม้มะม่วงนะ ทำแบบนี้ไม่ได้หรือครับอย่างนี้นะเขาเป็นคำถามเฉยๆ เอวะเมวะโขพันเตนาคเสนะอจินติเยนะอจินติยัง โปทยิตวาอะปเนยิตบัง ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญฉันนั้นเหมือนกันแหลบุคคล พึง สามารถนำออกไปซึ่งอจินไตยด้วยอจินไตยได้หรือไม่นะจะใช้อจินไตยอันหนึ่งขจัดหรือนำอจินไตยอีกอย่างหนึ่งออกไปได้ไหม นะใช้ อจินไตยก็คือ ฌานวิสัยก็คือฤทธิ์นี่เอากรรมวิบากออกไปได้ไหมเพราะว่าสองอันมันก็อจินไตยเหมือนกันนี่แหละเอาอจินไตยอันหนึ่ง ดึงอจินไตยอันหนึ่งออกไปได้ไหมประมาณนี้นะครับทำตรงนี้นะ อันนี้คือคำถามของ พระเจ้ามิลินนะครับ ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็ได้ตอบว่าอจินติยา นัมปิมหาราชาเอกังอธิมัตตังปลวะตรังดูก่อนมหาบพิตรในบรรดาอจินไตยทั้งหลายอจินไตยอย่างหนึ่งนี้ เหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอธิมัตตังคือยิ่งกว่าคนอื่นเขานะในบรรดาอจินไตยสี่นะครับอจินไตยสี่นี้ก็เขียนให้ดูหลายครั้งแล้วบางท่านอาจจะจำไม่ได้ขออนุญาตเขียนอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องนี้มีสองอจินไตย อจินไตยสี่สิ่งที่ ไม่ควรคิดหรือคิดแล้วก็คิดไม่ออกนะไม่อยู่ภายใต้อำนาจเหตุผลธรรมดา อันหนึ่งก็คือพุทธวิสัยนะครับ พุทธวิสัย วิสัยแห่งพระพุทธเจ้านะครับสองก็คือ ฌานวิสัย วิสัยของฌานก็คือพวกฤทธิเดชต่างๆว่าทำได้ยังไงเอาฝ่ามือไปจับดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยนะ เอากายเราไปพรหมโลกเฉยเลยทำได้ยังไงอันนี้ไม่ต้องคิดนะครับคิดไม่ออก สามคือกรรมวิบากนะครับ วิบากแห่งกรรม สี่คือโลกจินตาความคิดเรื่องโลกนะโลกมันมายังไง มันเกิดตอนไหน อะไรเป็นยังไงต่างๆนะครับ ในเรื่องนี้มีอยู่สองประเด็นก็คือ ฌานวิสัยอันนี้เรื่องพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์นะพระโมคคัลลานะ มีฤทธิ์เยอะ มีฤทธิ์นะครับก็ประเด็นประเด็นอันนี้เป็นตัวตั้งอันนี้กรรมวิบากถูกโจรทุบ ถูกโจร ทุบด้วย ท่อนไม้ ครับ อันนี้ สองประเด็นนี้เอามาเปรียบเทียบกันหรือว่าบางคนเอ๊ะมีฤทธิ์ทำไมไม่เหาะหนี หรือ เอาฌานเนี่ยกันกรรมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราก็จะไม่งงว่าเอ๊ะอย่างพระพุทธเจ้าก็โดนนั่นโดนนี่เรื่อยใช่ไหมถ้าพระองค์ทั้งมีสัพพัญญูด้วยทั้งมีพุทธวิสัยอีกฌานวิสัยอีกอ้าวทำไมไม่ห้ามซะละอะไรประมาณนี้นะก็เราก็จะได้เข้าใจ เรื่องต่างๆก็สรุปแล้วก็คือจะได้ไม่คิดมากนะนะบางเรื่องมันก็คิดไม่ออกหรอกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็ตอบว่าดูก่อนมหาบพิตรในบรรดาอจินไตยทั้งหลายซึ่งมีอยู่สี่อจินไตยเนี่ยในที่นี้พูดสองอย่างคือ ฌานวิสัยกับกรรมวิบากเนี่ยอจินไตยอย่างหนึ่งที่มีกำลัง เยอะกว่าเขาอย่างยิ่งยะถามหาราชะมหิยาราชาโนโหนติ สะ มะชัจจาดูก่อนมหาบพิตรอุปมาเหมือนกับว่าพระราชา ใหญ่ๆเนี่ยต่างก็มีชาติเสมอกันก็คือเป็นวรรณกษัตริย์เหมือนกัน สมะ ชัจจานัมปิเตสังเอโกสับเบ อภิภวิตวาอานังปวัตเตติ ในบรรดาพระราชาที่มีชาติเสมอกันก็คือชาติกษัตริย์หรือวรรณกษัตริย์เนี่ยก็จะมีพระราชาอยู่องค์หนึ่งที่ครอบงำพระราชาทั้งปวงแล้วก็แผ่ขยายอำนาจออกไปนะก็มีองค์เดียวเท่านั้นแหละที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาแต่ว่าจริงๆก็ เป็นชาติเดียวกันนั่นแหละก็คือวรรณกษัตริย์แต่มีอยู่หนึ่งองค์ที่ครอบงำคนอื่นแล้วก็แผ่ขยายพระราชอำนาจออกไปเอวะเมวะโขมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรฉันนั้นเหมือนกันแล เตสังอจินติยานังกัมมวิปากังเยวะอธิมัตตังนะอันนี้ก็เป็นคำตอบนั่นเองดูก่อนมหาบพิตรฉันนั้นเหมือนกันแหละในบรรดาอจินไตยทั้งหลายเหล่านั้น กรรมวิบากเท่านั้น ยิ่งกว่าคนอื่นเขาก็ครอบงำคนอื่นแล้วก็แผ่ โอกาสหรือว่าแผ่กำลังของตัวเองออกไปทับคนอื่นหรือว่าครอบคนอื่นกันคนอื่นไว้คนอื่นไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสก็ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถ้ากรรมจะให้ผลสุกงอมพร้อมแล้วก็ ห้ามไม่ได้นะประมาณนี้นะครับนะก็ ในบรรดาอจินไตยทั้งหลายกรรมวิบากนะเป็น อจินไตยที่ยิ่งที่สุดเหนือกว่าคนอื่นเขานะมีกำลังมากกว่า พลวะตรัง กัมมวิปากังเยวะสัพเบอภิภวิยะอานังปวัตเตติ กรรมวิบากเท่านั้นครอบงำอจินไตยข้ออื่นและขยายกำลังอำนาจออกไปอำนาจของกรรมนั่นแหละนะครับ กัมมาทิคหิตัสสะอวเสสากิริยาโอกาสังนะ ละพันติกิริยาที่เหลือก็คือ พวกอจินไตยที่เหลือเนี่ย เมื่อ กรรมล็อก โอกาสเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสเลยอย่างนี้นะครับนะก็เหมือนเรื่องท่านพระมหาโมคคัลลานะในเมื่อกรรมก็คือ เศษของกรรมที่ไปทำร้ายบิดามารดาเนี่ย ล็อกโอกาสเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ฤทธิ์ ถึงแม้จะมีก็ไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสซะแล้วอันอื่นๆเพื่อนก็มาช่วยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็คงทราบแหละก็มาช่วยไม่ได้นะเป็นพุทธวิสัยสัพพัญญุตญาณก็ช่วยไม่ได้เพราะกรรมได้ล็อกโอกาสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นถ้าตอบคำถามก็ตอบตามบาลีนี้ได้เลย นะก็คือการที่กรรมได้ล็อกโอกาสเอาไว้เรียบร้อยแล้วกิริยาที่เหลือก็ไม่ได้โอกาสนะครับทำนองนี้นะ ท่านก็แสดงโดยอุปมาอุปมาอย่างไรบ้าง อิทัปปนะมหาราชะโกจิปุริโส กิสมินจิเดวะปกรเนอปรัชชิดูก่อนมหาบพิตรอุปมาเหมือนกับบุรุษคนใดคนหนึ่งได้กระทำความผิดในข้อหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะกระทำความผิดนะ ข้อหาใดข้อหาหนึ่งลักทรัพย์บ้างฆ่าคนตายบ้างนะก็ว่าไปณตัสสะมาตาวาปิตาวาภคินีวาภาตโรวาสขีวาสหายกาวาตายันตินะก็ แม้แต่มารดาก็ดีบิดาก็ดี พี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายเพื่อนมิตรสหาย ก็ไม่อาจที่จะต้านทานเอาไว้ได้นะก็เพราะทำความผิดไว้แล้ว กำลังของกฎหมายครอบนะก็ อัฏฐโขราชาเยวะตัตถะอภิภวิยะอานังปวัตติติโดยที่แท้พระราชาเท่านั้นนะก็คนที่ เป็นผู้ปกครองที่เขียนกฎหมายเอาไว้นะครอบงำคนอื่นเลยครอบงำพ่อแม่พี่ชายน้องชาย มิตรสหาย แผ่ อาณาก็คือขอบเขตของตัวเองไปในเรื่องนี้ กิงตัตถกรณังข้อนั้นเป็นเพราะอะไรเป็นเหตุก็เป็นเพราะความผิดอัปปราธิกตาเพราะความผิดที่ได้ทำเอาไว้แล้วเป็นเหตุฉันนั้นเหมือนกันแลในบรรดาอาจินไตยทั้งหลายเหล่านั้นกรรมวิบากเท่านั้น ยิ่ง มีกำลังยิ่งกว่าอาจินไตยข้ออื่นๆกรรมวิบากเท่านั้น ครอบคลุมครอบงำอาจินไตยอื่นๆทั้งปวงแผ่ขอบเขตหรือว่าแผ่ กำลังอำนาจของตัวเองไปฉะนั้นอำนาจของกรรมนี้ก็ครอบ ทุกคนไว้รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยนะครับก็พระพุทธเจ้าก็หนีกรรมไม่พ้นนะพูดภาษาเราเนาะแบบนี้นะครับพระพุทธเจ้ามีทั้งสัพพัญญุตญาณมีทั้งพุทธวิสัยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าพอเจอกรรมวิบากเข้าไปนี่ก็เขาก็ทับนะ เอาไว้แล้วก็พระองค์ก็อันอื่นก็ไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสนะถึงแม้จะรู้ก็ทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ กัมมาธิกหิตัสสะอวเสสากิริยา โอกาสังนะลพันติเมื่อกรรมล็อกโอกาสของตัวเองนะเมื่อการล็อกโอกาสแห่งกรรมอธิคหิตัสสะก็คือการล็อกหรือว่าการยึดถือการทำโอกาสแห่งกรรมกิริยาที่เหลือย่อมไม่ได้โอกาสนะครับอันนี้ก็อุปมาที่หนึ่งนะครับอุปมาคนทำผิดนะครับ ชอบอุปมาไหนก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับก็ดูอุปมาที่ช่วยให้เข้าใจนะครับ อุปมาที่หนึ่งนะก็ คนทำความผิด นะ ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงมิตรสหายก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่า อำนาจของกฎหมายครอบงำแผ่อำนาจไปนะต่อไปอุปมาที่สองยะถาวาปนะมหาราชะ มหิยาดวดาเห สมุตถิเตดูก่อนมหาบพิตรเมื่อ ไฟป่ากำลังลุกโพลงขึ้นมาไฟป่ากองใหญ่ดวดาเหอันนี้คือไฟป่าใหญ่เลย ลุกโพลงขึ้นไฟป่านะก็มีในข่าวอยู่บ่อยๆนะครับคตะสหัสสัมปิอุตกังณสักโกตินิบบาเตตุง น้ำแม้ตั้งเป็นพันโอ่งพันหม้อนะก็ไม่อาจเพื่อที่จะดับได้นะเนื่องจากเป็นไฟป่าเนาะไฟป่าก็เวลาลุกก็ลุกทั้งภูเขาคือขึ้นมาเลยนะไฟป่าใหญ่เนี่ยนะครับน้ำจะกี่โอ่งมันก็ไม่อาจที่จะดับไฟอันนี้ได้นะครับ อัฏฐโขอคิเยวะตัฏฐะ อภิภวิยะอานังปวัตเตติโดยที่แท้ไฟเท่านั้นครอบงำอันอื่นๆแล้วก็แผ่อำนาจของตัวเองไปอันนี้ก็คืออำนาจของไฟป่า กิงตัตถะกรณังเรื่องนั้นมีอะไรเป็นเหตุปรวตาเตชัสสะ เพราะว่าความร้อนหรือไฟนี้มีกำลังมากนะครับก็อุปมาก็ฉันนั้นเหมือนกันนะอันนี้เราก็จำเป็นหลักได้นะครับ เวลาเรียนในพระไตรปิฎกก็จะมีเรื่องพวกนี้ให้งงอยู่เรื่อยๆแหละพวกนี้ถ้าคิดมากนะแต่พวกเราอย่างที่ผมเกริ่นไปส่วนใหญ่เรียนไม่ค่อยคิดมากเนื่องจากเรามีศรัทธาอยู่แล้วก็สบายเลยจะคิดมากหน่อยสำหรับท่านที่แบบโอ้โหแบบ ชอบ ถกเถียงโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็ มิลินทปัญหาก็จะช่วยในการที่จะ ให้เหตุผลอุปมาอุปไมยให้เข้าใจชัดนะครับ เอวะเมวะโขมหาราชะเตสังอจินติยานังกัมมวิปากังเยวะอธิมัตตังปลวะตรัง ดูก่อนมหาบพิตรฉันนั้นเหมือนกันแลในบรรดาอจินไตยทั้งหลายเหล่านั้น กรรมวิบากเท่านั้นมีกำลังยิ่งกว่าอันอื่นๆนะครับกัมมวิปากังเยวะสัพเบอภิภวิยะอานังปวัตเตติ กรรมวิบากเท่านั้น ครอบงำอจินไตยข้ออื่น แผ่ขยายอำนาจของตัวเองไปอานังก็คืออำนาจหรือขอบเขตของตัวเองกรรมวิบากวิบากแห่งกรรมหรือว่าผลสุกงอมแห่งกรรมนะครับถ้าอุปมาก็เหมือนผลไม้สุก มันสุกแล้วมันจะหล่นเนี่ยใครก็ห้ามไม่ได้แล้วจะไปทำยังไงมันก็หล่นอะไรประมาณนี้นะครับ กัมมาทิคหิตัสสะอวเสสากิริยา โอกาสังนะละพันติ เมื่อการ ถือ ล็อกโอกาสแห่งกรรมถือโอกาสหรือว่าถือช่องถือโอกาสแห่งกรรมนะ กิริยาที่เหลือย่อมไม่ได้ซึ่งโอกาสตัสมามหาราชะ อายัสมโตมหาโมคคัลลานัสสะ กัมมาทิคหิตัสสะ ละคุเลหิโพธิยมานัสสะอิทธิยาสมนาหาโรนาโหสิดูก่อนมหาบพิตรเพราะเหตุนั้น เมื่อกรรม ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อความล็อกแห่งกรรมหรือการให้ช่องแห่งกรรม ของท่านพระมหาโมคคัลลานะที่เคยทำกรรมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะเมื่อถูก นักเลงทุบตีด้วยท่อนไม้ทั้งหลายการนึกถึงหรือว่าการ นึกน้อม ด้วยฤทธิ์ก็ไม่อาจจะมีได้ ไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสทำอย่างอื่นไม่ได้ว่างั้นเถอะนะอย่างนี้นะครับก็เป็นอันจบเท่านี้ พระเจ้ามิลินก็ยอมรับสาธุพันเตนาคเสนะข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญสาธุครับดีครับดีครับถูกครับเอวเมตังตถาสัมปติชามิกระผมยอมรับ ตามที่ท่านอธิบายมา ยอมรับเรื่องนี้ตามที่ท่านอธิบายมาด้วยประการดังนี้อิทธิกัมมวิปากปัญโหปฐโม ปัญหาว่าด้วยเรื่องฤทธิ์แล้วก็กรรมวิบากใครมีอำนาจกว่ากันจบแล้วนะครับอันนี้ก็ สรุป ใน ปัญหานี้ก็คือ ในบรรดาอจินไตยนี่กรรมวิบากนี่มีกำลังเยอะกว่าคนอื่นนะ แผ่ ขยายขอบเขตหรือว่า กำลังอำนาจของเขาไปนะเวลาที่กรรมวิบากจะให้ผลอันอื่นๆก็หมดโอกาสหมดช่องเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่นำมาในวันนี้นำมาจาก วรรคที่สี่นะครับ